จักรวาลผีไทย ตอนที่สามเปรต คืนนี้ข้ามีเรื่องจะเล่าให้เอ็งฟัง มันเป็นเรื่องของเปรตที่ข้าเจอกับตา ไม่ใช่เรื่องเล่าจากใคร มันเกิดที่ป่าช้าหลังวัดที่ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปตอนกลางคืน วันนั้นข้ากำลังไปเก็บกระดูกเผาไม่หมด หลังงานศพที่วัด ข้าก็ได้ยินเสียงผ่านตามลม เสียงหวีดเล็กๆเบาตามลม เสียงนั้นเหมือนกำลังพูดว่า หิว ข้าหิว หิวเหลือเกิน ตกดึกคืนนั้น บรรยากาศแบบนี้เลย ข้ากำลังขุดดินฝังกระดูกคนตาย ข้าก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เสียงหวีดนั่นร้อง หิว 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 พอข้าเงยหน้าขึ้น ข้าเห็นร่างสูงโหย่ง สูงจนท่วมต้นตาล